นะครับขอกราบสวัสดีนะครับผมจะถ่าย หลวงปู่ศิลามหา หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สี่องค์นี้รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นแจกในงานกฐิน ชื่อรุ่นว่านะครับ รุ่น พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ พูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับที่ลงไปบางทีก็ว่าสิบทิศ เก้าทิศสิบทิศนะครับ นี่รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับเป็นรุ่นเดียวกัน นะครับ อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับ บล็อกสายฝน นะครับว่าบล็อกสายฝนเป็นยังไงนะครับ นะครับ ลงทองก็มีไม่ลงทองก็มีลงทองเครื่ององค์ก็มีนะครับ บล็อกนี่นะครับลงทองนะครับตัวนี้หน้าหน้าทองนะครับตัวนี้ก็ลงยานะครับลงยาเต็มองค์นะครับก็มีหน้ากากหน้ากากทอง นะครับ ตรงนี้ก็มีแต่หน้ากากทองนะครับตรงนี้ไม่มี องค์นี้ไม่มีบล็อกสายฝนนี่ไม่มี แต่มีมีเหมือนกันแต่มี มีแต่แค่สังกตินะครับ ผมไม่ถ่ายนะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อนเดี๋ยวผมจะ เอาขึ้นแต่ละองค์แต่ละองค์ให้ดูนะครับ ลงยาทองแดงก็มีนะครับ ปล่อยไปแล้วองค์หนึ่งนะครับ นี่ลงยา ไอ้ไม่ลงยานะครับองค์นี้ลงยาลงยาสีน้ำเงินสีเขียวนะครับตรงนี้ไม่ลงยาธรรมดาเป็นทองฟ้าบาทหรืออะไรนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ลง หน้ากากเต็มองค์ ตัวนี้ไม่ลงนะครับธรรมดานะครับผมจะ ยกธรรมดาขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับสวย สวยงามจริงๆนะครับ นะครับ ผิวไฟเต็มองค์เลยนะครับมาดูพระเลยนี่สวยนะครับผิวไฟเต็มองค์เลยนะครับ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ ดูด้านหลังเลยนะครับดูด้านหลังนะครับ ไม่เอาออกนะครับ ไม่ไม่ให้เอาออกนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำใหญ่ๆให้ดูนะครับรีดออกมาดูทีครับ เนี่ยเรียกลายสายฝนลายน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้ธรรมดาไม่ได้ลงทองนะครับไม่ได้นี่ลงทอง แต่ลงทองแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ย บล็อกนี้นะครับเนี่ยบล็อกนี้ต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ เนี่ยต้องเป็นลายน้ำอย่างนี้ทุกองค์นะครับ เลข number ก็ เห็นชัดเจนนะครับ นะครับตีโค้ดก็ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าหน้าหน้าทองจะลงฝั่งนี้นะครับ หน้าหน้าทองจะลงฝั่งนี้ดูครับ บล็อกธรรมดาสวยครับ ไม่ได้ลงอะไรผิวไฟนะครับ ผิวไฟสวยมากนะครับดูสิครับ นะครับ เนี่ย มันก็ฝนตกลงมานะครับเส้นสายลายดีนะครับ นะครับไม่ได้โอออกนะครับ มือมันถูกนะครับเนี่ย สวยจริงๆนะครับสวย สุดยอดสวยนะครับ นะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปสวยสง่างามที่สุดนะครับ องค์นี้ หน้าหน้าทอง นะครับปั๊ม เป็นแผ่นทองนะครับเป็นแผ่นทองเต็มองค์เลยนะครับ เป็นแผ่นทองเต็มปิงองค์ เรียกว่าหน้ากากทองนะครับ สวยไปคนละอย่างกัน แต่รุ่นเดียวกันแต่คนละบล็อกกันนะครับ ดูด้านหลังไปเลยนะครับดูด้านหลัง นะครับ เนี่ย บล็อกนี้จะไม่มีลายน้ำมีนิดๆนะครับ บล็อกนี้ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้ เลข number ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สวยนะครับ นะครับไปดูลงยานะครับดูลงยา ดูลงยา สีเขียวสีน้ำเงินนี่แหละครับ ลง แผ่นทองเต็มหมดเลยนะครับ เรียกหน้ากากทองนะครับ สวยมากสวยงามมากที่สุดเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เลข number ก็สวยนะครับดูเองนะครับ นะครับนี่เป็นโค้ดนะครับ นี่เป็นเลข number นะครับ ไม่เบอร์ไม่นี่นะครับ สุดยอดนะครับ คมไหมครับดูสิครับ นะครับ ดูองค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ นี่ หน้ากากทองเต็มตัวเลยนะครับนี่หน้ากากทองเต็มตัวเลยนะครับ ทองนี้ก็ปั๊มลงไปมันจะขาดเป็นอยู่กับหลวงพ่อเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับคมชัดลึกนะครับ ดูยังไงก็สวย นะครับ นะครับ นี่โค้ดนะครับ นี่เป็นเลข number นะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์นี้ นะครับ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกสายฝนบล็อกนี้ต้อง ก็มีก็มีทองเหมือนกันมีตะกรุดเขาเรียกตะกรุด นะครับจะลงจะอยู่ตรงครึ่งตัวก็มีอยู่ถึง พูดง่ายๆถึงคอถึงหัวหลวงพ่อนี่ก็มีนะครับแต่ไม่ไม่ได้คุมหน้านะครับ สังกติมีแต่แค่สังกติหรือว่าสังมีครึ่งหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ครับขอบคุณที่ดูที่ชมกันกดไลค์กดแชร์ถ้าสนใจก็โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ ทำ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น นะครับมีคนโทรเข้าพอดีผมก็เลยจะ รับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ได้ หกเจ็ด นาทีครับขอบคุณครับ